อุ๊ยพี่ออน มินไม่เห็นนะคะ เปียกหมดเลย แล้วนี่มาทำอะไรหรอคะเบสไม่อยู่นะคะ
คือ พี่อยากจะมารบกวนมินกับเบสหน่อยอะ พี่ ขอเข้าไปรอเบสข้างในบ้านได้ไหมอะเดี๋ยวจะได้คุยพร้อมกัน
เรื่องอะไรอีกล่ะเรื่องเงินเหรอไปให้คนอื่นช่วยเถอะนะ
เปล่าไม่ใช่เรื่องเงิน
แล้วเรื่องอะไรอะ ตัวเองเป็นพี่สาวคนโตแท้ๆหาเรื่องให้น้องตลอด
งั้นพี่ไม่รบกวนมินแล้วนะไว้พี่ค่อยมาใหม่แล้วกัน
อ้าวพี่ออน นี่ไปไงมาไงเหรอครับ เอ๊ะแล้วนี่ทำไมเสื้อเปียกแบบเนี้ย มีน ทำไมไม่พาพี่สาวเข้าบ้านล่ะ
เบส คือว่า พี่มีเรื่องอยากรบกวนเบสหน่อยอะ ไป คุยข้างในได้ไหม
เอาสิครับ ข้างนอกแดดมันร้อนอ่ะไป มีนไปเอาน้ำมาให้พี่ออนหน่อยสิ
ไม่เป็นไรหรอกเบส พี่มาแป๊บเดียวเองอะเดี๋ยวคุยธุระกับเบสเสร็จพี่ก็ว่าจะกลับเลย
หาเรื่องอะไรมาให้อีกล่ะ
มีน นี่มันพี่สาวเบสนะถ้าไม่พอใจกลับเข้าไปในห้องไป
มินก็แค่เป็นห่วงคุณน่ะคุณทำงานมามันก็เหนื่อยอยู่แล้วอะ มินไม่อยากให้คุณเหนื่อยกับปัญหาไร้สาระอีกอะ
กลับเข้าไปในห้องเดี๋ยวนี้เลยนะ
อย่าทะเลาะกันเพราะพี่เลยนะเบส
พี่ออน
คือ
พี่เป็นอะไรเปล่าอ่ะ
คือ
นี่มันทำกับพี่ถึงขนาดนี้เลยเหรอ
พี่จับได้ ว่ามันแอบมีสาวอื่นอะ แล้ว พี่ก็เลยขอหย่ากับมันแต่ว่า มันไม่ยอมหย่า พี่ก็เลยว่าจะพาลูกหนีอะแต่ว่ามันก็ไม่ให้อะ
นี่มันจะทำเกินไปแล้วนะ
พี่สงสารลูกอะเบส เราพอที่จะมีทางที่เอาลูกกลับมาให้พี่ได้ไหมอะเบสช่วยพี่หน่อยนะ
พี่ งั้นพี่อยู่กับผมก่อน ผมว่าไอ้นั่นอ่ะคงไม่กล้าตามมาถึงที่นี่หรอก ส่วนเรื่องหลานอ่ะ ผมจะคอยปรึกษาเพื่อนที่เป็นทนายนะว่าเราจะทำอะไรได้บ้าง
ให้มาอยู่บ้านเราเนี่ยนะคะบ้านเราไม่ได้มีห้องว่างให้ใครมาอยู่นะคะ นอนโซฟาไปก็แล้วกันที่อยากนอนอะ
มีน ถ้ามีนไม่พอใจอ่ะกลับไปอยู่บ้านแม่ไปนี่มันพี่สาวผมนะ จะมาคอยห่วงนู่นห่วงนี่มันใช่เรื่องเหรอ
บ้านนี้มีนก็มีสิทธิ์นะคะบ้านนี้เป็นบ้านของมีนอะ ทำไมมีนจะไม่มีสิทธิ์
มิน พี่ขอพักที่บ้านมินกับเบสก่อนสักพักได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวถ้าพี่หาทางได้แล้วพี่จะรีบไปเลยอย่าทะเลาะกันเลยนะ
พี่ อยู่บ้านผมนี่แหละ เราเหลือกันแค่สองพี่น้องนะถ้าพี่ไม่พึ่งผมอ่ะพี่จะไปพึ่งใคร
เบสคะ เรื่องของผัวเมียอย่าไปยุ่งเลยดีกว่า อยู่ของเราเฉยๆก็ดีอยู่แล้ว
เบส แล้วมินล่ะ มินเขาอ่ะจะรู้สึกยังไงอ่ะพี่ว่าเขาไม่ค่อยโอเคนะ
ไม่เป็นไรหรอกพี่เดี๋ยวผมจะคุยกับเขาเอง
ออกมาได้สักทีนะมึงอะ เมียกูอยู่ไหนกูจะไปลากคอมา
นี่พี่ กินเหล้าหึงขนาดเนี้ยนี่ดื่มหรืออาบฮะ
ไม่ต้องพูดเลย พี่สาวมึงอยู่กับมึงใช่ไหมฮะ บอกให้มันกลับบ้านเนี่ยเดี๋ยวเจอกูแน่
ผมไม่บอกอะไรทั้งนั้นแหละ รอพี่สางก่อนแล้วค่อยมาคุยกับผมอยู่ไม่ได้ก็หย่ากันไป3 วันดี4 วันไข้แบบเนี้ยผมไม่อยากได้เป็นพี่เขยหรอกนะ
ปากดีนะมึงอะ ลงไหม ไอ้เบสมึงกล้าต่อยกูเหรอ
ดีแต่ใช้กำลังแบบเนี้ย นอนกองตรงนี้แหละ
โอ๊ยทำไมเจ็บวะ
เจ๊ออนคะ จะกลับบ้านตัวเองได้หรือยังคะ กินอยู่บ้านคนอื่นสบายเนาะ
มิน พี่ซักผ้าให้แล้วนะ อืมเดี๋ยวพี่จะทำกับข้าวอ่ะมินอยากกินอะไรเป็นพิเศษไหม
ไม่ต้องเอาใจมีนหรอกค่ะมินไม่สงสารหรอก ปัญหาครอบครัวของตัวเองอะหัดจัดการบ้างนะคะแค่มินกับเบสอะก็มีปัญหามากพอแล้วค่ะอย่าโยนให้คนอื่น
เอะอะเสียงดังอะไรกัน
คุณกลับมาจากที่ทำงานแล้วเหรอคะเหนื่อยไหมคะวันนี้ มีนแค่ จะให้พี่ออนช่วยทำงานบ้านนะคะเห็นพี่ออนมาอยู่บ้านเราฟรีๆ
มีน ตั้งแต่พี่ออนเข้ามาอยู่ในบ้านอะ เบสก็เห็นพี่ออนทำงานตลอดนะมีแต่มีนอะ ทำอะไรเลยเอาแต่ว่าคนอื่น
นี่คุณมันยังไงอะ พี่ออนเป็นคนนอกนะคะทำไมเข้าข้างดีจัง
มีน นี่มันพี่สาวของเบสนะ คนนอกเหรอ พูดใหม่ดิ
แต่มีเป็นคนในครอบครัวของเบสนะคะเราแต่งงานกันแล้วพี่ออนต่างหากที่เป็นคนนอก
ใจเย็นก่อนนะ มิน มินอย่าพูดแบบนี้เลยนะงั้น เดี๋ยวพี่ไปทำกับข้าวให้นะ
ครับ มีน มีนเป็นอะไร นั่นมันพี่สาวเบสนะ เขาก็แค่มาขอความช่วยเหลือ ถ้าเขาหาทางออกได้เขาก็ไป มีนพูดอย่างเงี้ย ไม่ถูกต้องนะ
ก็มีนเป็นห่วงเบสนี่คะแค่คุณทำงานกลับมามันก็เหนื่อยมากพออยู่แล้ว มีนไม่อยากให้คุณมาเครียดกับเรื่องไร้สาระของปัญหาครอบครัวคนอื่น
มีน ถ้ามีนมาขอความช่วยเหลือเบสอะแล้วพี่สาวบอกว่าไม่ต้องยุ่งมีนจะรู้สึกยังไง
มีน
เอาละ มีนไม่ต้องร้องไห้หรอก เบสก็แค่ อยากให้มีนลองปรับมุมมองดูอะ
มีนขอโทษนะคะ มีนแค่โตมาในครอบครัวที่พี่สาวแย่งทุกอย่างไปจากมีน เวลาพี่สาวอยากได้อะไร แล้วมีนมี แม่ก็จะแย่งไปให้พี่สาวทุกครั้ง มีนกลัวว่าถ้าพี่ออนเข้ามาอยู่ในครอบครัวของเราเบสจะไม่สนใจมีน มีนขอโทษนะคะเบส
พี่ทำกับข้าวไว้ให้แล้วนะ เบส พี่ขอคุยด้วยหน่อยสิ
มีนต้องไปที่อื่นไหมคะ
ไม่ต้องหรอกมิน มินอยู่ตรงนี้แหละ เบส พี่ว่า พี่จะกลับบ้านไปอยู่กับลูกพี่แล้วนะ พี่ฉางเขาบอกว่าเขาจะปรับตัวใหม่อ่ะ ยังไง ก็ขอบใจพวกแกสองคนมากเลยนะที่ให้พี่มาอยู่ด้วยอ่ะ
พี่คิดดีแล้วเหรอครับ
พี่จะลองให้โอกาสเขาดูอ่ะ จะให้พี่อยู่ต่อ ก็ ลำบากพวกแกสองคนเปล่าๆ
แล้วเมื่อกี้ค่ะหนูขอโทษนะคะที่หนูพูดแรงไปหน่อยอย่าเก็บไปคิดมากนะคะ
พี่ออน เบสเคารพในการตัดสินใจของพี่นะ แต่ถ้าเขาทำไม่ดีกับพี่อีกอ่ะ พี่รีบบอกเบสเลยนะ
ขอบใจพวกแกสองคนมากเลยนะ
ถึงแม้เบสจะเกลียดไอ้หมอนั่นก็เหอะ แต่เขาก็ยังเป็นพ่อของลูก เอาไว้เบสไปเยี่ยมหลานนะ
จ้ะพี่ไปก่อนนะ